บ้านไหนลูกดื้อบ้างคะ <laughs> พูดอะไรก็ไม่ฟังเนี่ยบ้านไหนลูกดื้อบ้าง ลูกไม่ฟังเลยอะทำไมลูกเชื่อครู มากกว่าพ่อแม่อะไรเงี้ย จริงๆแล้วก็ เป็นปัญหาที่หลายบ้านคงจะเคย เจอมานะคะ ก็คือทำไมแบบเวลาพ่อแม่พูดอะไรถึงไม่ค่อยฟังเลยอะไรเงี้ย เวลาครูพูดอะไรนะแป๊บเดียว พ่อแม่บอกให้กินข้าวเนี่ยทำไมมันยากจังเลยเนี่ย แต่พอไปโรงเรียนทำไมกินได้ ทำไมนะคะ เวลาอยู่บ้านบอกให้แบบ เก็บของเล่นของเล่นเสร็จแล้วเก็บของ ไม่ค่อยทำนะทะเลถลายต้องไปโน่นไปนี่ก่อนอะไรเงี้ย แต่พอไปโรงเรียนนี่แบบเล่นเสร็จก็เก็บเรียบร้อย มันมีที่มา มันมีเหตุผลนะคะ เคยอ่านนะ บางทีก็แบบ เคยฟังนะคะ หลายคนพ่อแม่บ่นว่า เด็กสมัยนี้เป็นอะไร ทำไมพูดอะไรไม่รู้จักฟังเลยอะไรเงี้ย ทำไมตอนฉันเป็นเด็กฉันไม่เห็นทำอย่างนี้เลย ฉันไม่เคยเถียงพ่อแม่เลย นะคะ ทำไมเด็กสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่เด็กสมัยนี้นะคะ เด็กเป็นเหมือนเดิมทุกยุคทุกสมัยเลย ไม่ว่าจะกี่เจเนอเรชันนะคะ ก็เป็นเหมือนเดิม เด็กก็คือเด็กนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ สภาพแวดล้อมสังคม เปลี่ยน เลยทำให้วิธีการเลี้ยงลูกอะเปลี่ยนไป ทำให้วิธีการเลี้ยงลูกเปลี่ยนไป การรับมือของเด็กก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะยุคสมัยก่อนอย่างปู่ย่าตายายทวดรุ่นที่ผ่านมาใช่ไหมคะ สังคมของเราเนี่ยจะเป็นแบบ พ่อทำหน้าที่ออกไปทำงานหาเงิน เพื่อมาดูแลครอบครัว แม่ก็จะอยู่บ้านเลี้ยงลูกนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือว่าคนที่เป็นพ่อเนี่ย จะออกคำสั่ง จะแบบฉันมีหน้าที่หาเงินมาเลี้ยงดู แม่ก็จะแบบโอเคก็ต้องรับฟังพ่อ เพราะว่าเหมือน ความไม่เท่าเทียมในครอบครัวมันก็มีถูกไหมคะ สมัยก่อน พ่อก็จะต้องอยู่ระดับนี้ แม่ก็จะรองลงมา ถูกไหมคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นลูก แต่สมัยนี้เนี่ย ก็คือ พ่อกับแม่สามีภรรยามีความเท่าเทียมกัน พ่อกับแม่หาเงิน ได้เหมือนกัน ใช่ไหมคะ มันหมดยุคแล้วอะว่าแบบ ภรรยาจะต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูก การหาเงิน มาในครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะของพ่อ อันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะ สังคมทุกวันนี้เวลาคนแต่งงานเรามองว่าเราเป็น partner ไม่ใช่ว่ามีใครจะแบบอยู่สูงกว่า หรือว่าใครจะอยู่ต่ำกว่า ไม่ใช่ละ สังคมตอนนี้เนี่ยของเราเปลี่ยนไปนะคะ เมียคนที่เป็นภรรยาเนี่ยออกไปทำงานหาเงินมาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น สิ่งแวดล้อมมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมคะ และทีนี้กลับมา ตอนนี้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแล้วเนี่ย มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง เด็กตอนนี้ สัก2 ขวบเนี่ยเริ่มรู้เรื่องละ รู้จัก iPhone เด็กปัจจุบันเด็กตอนนี้นะคะ ตั้งแต่2 ขวบเนี่ย รู้หมดแล้วอะ รู้จัก iPhone รู้จัก iPad เด็กสมัยนี้ฉลาดมาก <laughs> ไม่ใช่สมัยนี้ เด็กตอนนี้ค่ะ เด็กเขารู้จักหมดแล้วอะว่าสิ่งรอบตัวของเขาอะคืออะไร เขาสังเกตนะคะว่า พ่อแม่ใส่อะไร ทำไมถึงใส่ ใช้อะไร รู้แม้กระทั่งว่าถ้า จะซื้อของเนี่ย สั่งออนไลน์ นี่เจไดเป็นแล้วนะ เจไดเริ่มแบบ แม่แม่สั่งออนไลน์ให้หน่อย <laughs> เด็กรู้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็ก เขาก็รู้ เยอะกว่าเด็กสมัยก่อน ในขณะเดียวกัน สมัยก่อนเนี่ย ครอบครัวมันก็ไม่ได้busy มากอะนะ แม่ก็อยู่บ้านกับลูกทั้งวัน busy กับเรื่องที่เป็นแบบในครอบครัวถูกไหมคะ ซักผ้าดูแลบ้านทำกับข้าว แต่สมัยเนี้ยพ่อกับแม่ออกไปทำงาน busy ทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้าตื่นกี่โมงไม่รู้ตี 5 6 โมงเช้า กว่าจะกลับเข้ามาบ้านอีกทีทุ่ม2 ทุ่ม เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเหลือให้กับครอบครัวค่ะ เวลาของ Family Time อ่ะ มันก็ลดลง ในขณะที่เด็กอ่ะ เด็กเขาก็busy ของเขาทั้งวันเหมือนกัน busy ยังไง เด็กสมัยก่อน ก็ยังมีเวลาของความเป็นเด็กได้เล่นอะไรที่เขาอยากเล่น แต่เด็กสมัยเนี้ย จะมี pressure เยอะกว่าสมัยก่อน ในเรื่องของ การเรียน พ่อแม่ก็จะถามว่า เอาแล้วลูก เธอเรียนดนตรียัง ลูกเล่นกีฬาอะไรบ้าง ลูกเรียนเป็นยังไงบ้าง มี pressure ต่างๆ เยอะมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กทุกวันนี้ค่ะ อยู่ยาก เป็นเด็กยากกว่าสมัยก่อนเยอะ ใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าพ่อแม่ก็ยังมีวิธี การใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปเลยอะ่ะ พ่อแม่ไม่ได้แบบอยู่บ้านแล้วอะ่ะ ทั้งสามีภรรยาออกนอกบ้านทำงานหาเงิน เวลาให้ครอบครัวก็มีน้อย ในขณะที่ลูก ลูกก็ busy กับตารางเรียนเนี่ยอย่าง บางครอบครัวก็อยากจะให้ลูกเนี่ย ได้เข้าโรงเรียนดีๆถูกไหมคะได้เรียนพิเศษได้ทำกิจกรรมที่แบบไปเรียนว่ายน้ำ ไปปั่นจักรยาน เรียนยิมนาสติก เรียนภาษาเพิ่มเรียนเปียโนคือเยอะมากอะ list เด็กปัจจุบันนี้มันเยอะมากจริงๆเพราะฉะนั้นอะเด็กเขาก็คงจะแบบมีความเครียดมากกว่าเด็กสมัยก่อนแน่นอนนี่คือพื้นฐาน เมื่อก่อน คนที่ ตั้งแต่สมัยรุ่นทวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปู่ย่าตายาย พ่อ มีหน้าที่ออกคำสั่ง ถูกไหมคะแม่ก็จะแบบติดตามตามใจโอเคเพราะว่าอะไรเพราะความไม่เท่าเทียม แต่ทุกวันนี้ ในเมื่อมีความเท่าเทียมเกิดขึ้น พ่อกับแม่หาเงินได้เท่ากันพ่อกับแม่คือ partner ในชีวิตเวลาคนแต่งงานก็คือเป็น partner การตัดสินใจในเรื่องต่างๆมีความเท่าเทียมกัน มีการถามความคิดเห็น ว่าในการตัดสินใจเรื่องต่างๆเนี่ยคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงเพราะฉะนั้นคนที่เป็น partner ก็คือจะต้องเท่ากันถูกไหมคะเด็กเขารับรู้นะคะ เขารับรู้ได้ว่าวิธีการที่ คนในสังคมเขาสื่อสารหรือว่าเขา ปฏิบัติต่อกันเนี่ยมันเป็นยังไง เด็กรับรู้ได้ แล้วทีนี้เนี่ย เวลาเขาไปโรงเรียนนะคะ สิ่งที่คุณครู ปฏิบัติกับเขา มันเป็นไปในทางของเขาเรียกว่าอะไรประชาธิปไตยมากขึ้น ไม่ใช่เผด็จการ ไปโรงเรียนเนี่ยครูเขาก็จะมีวิธีการ สอน วิธีการพูด กับเด็กนะคะ ด้วย เขาเรียกว่า respectful มากขึ้นจากเมื่อก่อน ใช่ไหมคะเวลาที่ เด็กทำผิด สมัยนี้จะเห็นได้ว่าเขาจะไม่ตีแล้ว เราก็ไม่ชอบถูกไหมคะถ้าเราเป็นพ่อแม่แล้วเราส่งลูกไปโรงเรียนถ้าครูตี เราก็ไม่ชอบละ แล้วทำไมถึงเมื่อก่อนเนี่ย ครูตีเด็กเนี่ยเป็นเรื่องปกติเมื่อก่อนอะ ครูตีเพราะว่า เป็นเรื่องของสังคม ที่ครู สามารถที่จะตัดสินใจ สั่ง ได้เป็นเรื่องปกติ ในสังคมณตอนนั้นแต่สังคมณตอนนี้ ครูไม่มี สิทธิ์ที่จะตีเด็กนะคะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าสังคมปัจจุบันนี้ มันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่เป็นครู เขาก็จะมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปมีวิธีการที่จะพูดที่จะสอนกับเด็ก ด้วย วิธีทางประชาธิปไตยมากขึ้น ยอมรับฟังความคิดเห็นของเด็ก นะคะ ที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็จะ treat เด็ก แบบว่าเป็นคนคนหนึ่ง ที่มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ทุกคนทุกคนจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะคะ ไม่ได้ treat ว่าฉันเป็นครู ฉันอยู่เหนือพวกเธอ ฉันมีหน้าที่ออกคำสั่ง พวกเธอต้องฟัง ไม่ เขาจะมีวิธีการสอนวิธีการพูดให้กับเด็กทุกคนว่าทุกคนมีความเท่าเทียม ฝึกให้เด็กมีความกล้าแสดงออก กลับมาที่บ้าน ที่บ้านเนี่ย เด็กเขาก็จะซึมซับว่า วิธีการที่พ่อแม่ พูด กับเด็กเป็นยังไง วิธีการที่พ่อแม่พูดกับคนรอบตัวเนี่ยเป็นยังไง อย่างเช่นว่า พ่อแม่นะคะ พูดพ่อกับแม่พูดกันพูดอีกแบบหนึ่ง แต่เวลาพ่อกับแม่พูดกับลูกอะพูดอีกแบบหนึ่ง ชอบออกคำสั่งหรือเปล่า ทำอันโน้นทำอันนี้ แม่บอกให้ทำอันนั้นอยู่ต้องทำ คือออกคำสั่งตลอดเวลา ในขณะเดียวกัน เราออกคำสั่งกับลูก แต่หันกลับไป เวลาเราพูดกับคนในครอบครัวค่ะ หรือว่าพูดกับคนอื่น เวลาเราไปซื้อของทำไมเราพูดกับเขาแบบ ไม่ได้ออกคำสั่ง เราไม่ได้ออกคำสั่งกับ พนักงานที่ให้บริการเราถูกไหมคะ เราไม่ได้ออกคำสั่งกับ คนที่อยู่รอบข้าง เด็กเขารู้เขารับรู้ได้ เขาก็เลยรู้สึกถึงความ ไม่แฟร์ว่าทำไม เวลาพ่อแม่พูดกับคนอื่นอีกแบบหนึ่งแล้วทำไมพูดกับเขาอ่ะอีกแบบหนึ่ง มันต้องมีอะไรเกิดขึ้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราบอกให้ลูกทำอะไรอ่ะ เขา จะไม่ทำหรือว่าอาจจะ ออกอาการต่อต้าน ทั้งการต่อต้านแบบพฤติกรรม นิ่งเงียบ เฉย บอกให้เก็บของเล่นไม่เก็บไม่ฟังไม่อะไรทั้งนั้น หรือเด็กบางคนอาจจะถามว่าทำไมอ่ะทำไมถึงแบบ ทำไมต้องทำอ่ะ เด็กบางคนก็จะมีคำถามออกมาใช่ไหมคะนั่นเป็นสัญชาตญาณของเด็ก ต้องรู้สึกแล้วว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่มันผิดปกติไป ทำไมพ่อกับแม่ถึงพูดกับเราแบบนั้นทำไมพ่อกับแม่ พูดกับ คนอื่นอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือว่าพ่อกับแม่ต้องพูดกับเด็ก หรือว่าลูก แบบที่พูด กับคนอื่น คือมีความ เท่าเทียม คิดถึงว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งอะค่ะแล้วมีคนมาสั่งเราตลอดเวลาสั่งสั่งสั่งเราชอบไหมคะ เราก็ไม่ชอบเนาะเราไม่ชอบให้ใครมาสั่งนะคะ สั่งเราตลอดเวลาโดยที่ไม่ถามความคิดเห็นของเราเลยว่าเรารู้สึกหรือเปล่า เรามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนั้นหรือว่าเราจะทำอะไรต่อจากนี้ไม่ได้เปิดโอกาสให้เราอธิบายหรือว่าไม่ได้เปิดโอกาสให้เราแสดงความสามารถเลยเนี่ยเราก็ไม่ชอบ ในทางกลับกัน เด็กก็ไม่ชอบนะคะเด็กไม่ชอบให้ใครมาสั่งโดยพื้นฐานของความเป็นมนุษย์มนุษย์ทุกคนเนี่ย ไม่ชอบให้ใครมาสั่งอยู่แล้วอะโดยเฉพาะสั่งด้วยอารมณ์นะคะเวลาที่ไปโรงเรียน ทำไมครูบอกอะไรเด็กถึงฟัง ครูอ่ะเขาก็จะแบบ respect เขาจะสั่ง ในสิ่งที่ เป็นระบบระเบียบคำสั่งที่เขาฝึกมาอยู่แล้วฝึกเด็กทุกคนว่าเขาจะต้องสั่งเขาจะพูดแนวนี้ สิ่งที่เขาสั่งเพราะอะไรมันมีเหตุผลของมันอยู่เด็กเข้าใจเด็กรับรู้รับทราบนะคะ แต่ในขณะที่ ในสถาบันของครอบครัวเนี่ยเวลาเราพูดกับลูก ยิ่งถ้าลูกไม่ฟังนะคะนั่นหมายความว่าเราต้องย้อนกลับมาดูตัวเองนิดนึงแล้วนะว่า เราสั่งลูกเยอะเกินไปหรือเปล่า หรือว่าวิธีการพูดของเราอ่ะ มันแตกต่างกับที่เราพูดกับคนอื่นหรือเปล่าเด็กเขารับทราบรับรู้นะคะเรื่องนี้ ถ้าพ่อแม่บ้านไหนที่พูดกับ คนอื่น ด้วยความ respect พูดกับคนอื่นได้ดีแต่ทำไมอยู่กับลูกชอบสั่งจังเลยอะ สั่งจนแบบ บางทีดูไม่รู้เราไม่รู้ตัวนะคะว่าเราชอบสั่งลูกอะ <laughs> เราไม่รู้ตัว เราอาจจะต้อง ปรับ ในเรื่องของ การแสดงออกมากขึ้นตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่า สิ่งที่เด็กเขาไม่ฟัง มันเป็นเพราะว่าการออกคำสั่ง ที่เขาไม่เข้าใจ ไม่มีเหตุผลให้เขา มันไม่ได้เป็นไปแนวทางที่แบบอธิบายว่าลูกควรจะทำอย่างนี้อย่างนี้เพราะอะไร นะคะเขาก็เลยออกอาการต่อต้าน เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเด็กเขาต้องการเหตุผล สิ่งที่เราจะทำได้ ในการ ปรับ นะคะจากเด็กดื้อเด็กไม่ฟังเด็กโมโห เรามีวิธีการรับมือยังไง นะคะซึ่งวิธีการเหล่านี้เนี่ยเคสใช้มาแล้วแล้วเคสว่ามันได้ผลมากๆแต่วันนี้เนี่ยเราได้ concept แล้วว่าเรารู้แล้วว่าทำไมลูกถึงดื้อใช่ไหมคะเรารู้แล้วว่าเพราะอะไรมันมีเหตุผลมันมีที่มาที่ไปการเป็นเด็กสมัยนี้มันยาก กว่าเด็กสมัยก่อนเด็กไม่ได้เปลี่ยนเด็กสมัยนี้ไม่ได้ดื้อ เราห้ามเอาแบบตัวเองไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ประสบการณ์ของตัวเองไปตัดสินลูกว่าแบบทำไมลูกสมัยนี้มันดื้อจังว่าเด็กเนี่ย มันดื้ออะไรเงี้ย เรารู้แล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะเพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนไปวิธีการรับมือก็เปลี่ยนไปเด็กสมัยนี้อยู่ยาก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อค่ะเรื่องของเทคนิคการรับมือลูกดื้อวันนี้เราเข้าใจแล้วล่ะว่าที่เด็กดื้อเด็กไม่ฟังพ่อแม่แต่ฟังครูมากกว่าเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะคะ เป็นว่าวันนี้เราไปปรับ mindset ก่อนเราเข้าใจแล้วว่าลูกไม่ฟังเราเนี่ยเพราะอะไร เอา ใจลูกนะคะมาใส่ใจเราเราไม่ชอบสั่งเพราะฉะนั้นเด็กไม่ชอบสั่งเหมือนกันโอเควันนี้ไปแล้วนะแบบรีบๆโอเคบ๊ายบายค่ะ